วันนี้เราจะมาลอง Jo Malone กันนะคะ เห็นแม่น้องเฟย์บอกว่า Jo Malone หอมค่ะ กลิ่นโอเคมาก ก็เลยไปซื้อมาลองค่ะ ซื้อมาจาก kingpower นะคะอันนี้ มาจาก kingpower บ้านเรา กล่องที่ซื้อมานี้เป็นแพ็คแบบนี้ค่ะ มาดูราคาที่มาเก๊าอะแพงกว่าบ้านเรานะ บ้านเราขายถูกกว่า kingpower อันนี้ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แพ็คนี้ เป็นกล่องเหล็กนะคะ ไม่ใช่กล่องไม้ กลิ่นนี้เลย เดี๋ยวจะมาดูกันนะ ว่ามันหอมจริงไหม เวลาฉีดน้ำหอมเขาบอกว่าให้ฉีดตรงที่เส้นประสาทผ่านนะคะ ตามจุดที่เส้นประสาทผ่าน หอมไหม
อืม
หอมมากเลยเนาะ
อืม
หอมแบบกลิ่นดอกไม้เลยค่ะ หอมดีจังเลยอะ หอมมาก แล้วก็แพ็คนี้ที่เลือกเป็นแพ็คนี้มา เพราะว่ามันมีขนาด เก้า มิลมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ขนาด เก้า มิลนี่คือ เวลาที่เราไม่ได้โหลดกระเป๋าอะค่ะ เราจะได้พกหลอดนี้แทน เอ้ย ไม่ใช่หลอดนี้ <laughs> ขวดนี้แทนนะคะ เวลาที่แบบไม่ได้โหลดกระเป๋า ก็คือถือขึ้นเครื่องได้สบายค่ะ กลิ่นอะไรนะ ไวเบอรี่ป่ะ
อืม
กลิ่นไวเบอรี่นะคะ อ้าว หันผิดอีก โอ้ย นี่นะคะ
ไวบลูเบล
หอมค่ะ อ๋อ ไวบลู Wild Bluebell Wild Berry
อืม
โอ้ย มั่วซั่วมากเลยค่ะ แต่อยากรีวิว นี่ค่ะ อยากบอกต่อนะคะ หอมค่ะ Jo Malone เอ่อ ร้อยมิลนะคะ ขวดนี้ร้อยมิล นี่ โอเค ก็ถ้าเป็นสมาชิก kingpower มันก็จะได้ลดเนาะ อย่างเอสนี้ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เหลือประมาณ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ มั้ง ถ้าจำไม่ จำไม่ผิดนะคะ ดีงาม